ขอให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ ผ่านทางพระวจนะและพระวิญญาณของพระองค์ เราขอยกชูพระองค์ขึ้น ยกชูพระนามของพระองค์ พระวจนะของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณของพระองค์ที่ทรงสอนเรา เราขอเปิดใจที่จะรับความสว่างจากพระองค์ เราต้องการการเปลี่ยนแปลง เราต้องการรู้จักพระองค์มากขึ้น เราต้องการรู้จักแผนที่พระองค์เตรียมไว้ให้กับชีวิตของพวกเรา เราขอบพระคุณพระองค์ที่สิ่งต่างๆที่เราทูลขอเราจะได้รับในวันนี้ เราขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน วันนี้เราจะศึกษาต่อไปในสดุดีนะครับ วันนี้ขอให้เราเปิดมาที่สดุดีบทที่ 8 ข้อที่ 5 ด้วยกัน สดุดีบทที่ 8 ข้อที่ 5 ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขา เราเคยสงสัยไหมครับว่าเราเป็นใคร ผมจำได้ตอนเด็กๆ ผมเคยเกิดช่วงที่สงสัยขึ้นมาว่าผมเกิดมาในโลกนี้ทำไม ทำไมต้องเกิด แต่แล้วเราก็ไม่ทราบนะครับว่าเราเกิดมาทำไม จนกระทั่งได้มาพบกับพระเจ้าเนี่ยแหละที่เราถึงได้ทราบว่าเราเกิดมาทำไม ดีใจไหมครับที่เราได้รู้จักพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นคำตอบให้กับชีวิตของพวกเรานะครับ ผมอยากจะให้เราย้อนกลับขึ้นไปในข้อที่ 3 และในข้อที่ 4 เราจะอ่านดูนะครับว่าผู้เขียนสดุดีได้เขียนอะไรไว้ก่อนหน้านั้น เพื่อที่เราจะได้เข้าใจในข้อนี้มากยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ คุณเคยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าไหมครับ รู้สึกตื่นตะลึงกับความยิ่งใหญ่ไหม ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นนั้นยังไม่ใช่สิ้นสุดทั้งหมดที่มี ตาเราไปได้แค่นั้น แต่ยังไปได้มากยิ่งกว่านั้นอีกหลายเท่า ถ้าพูดตรงๆแล้วตัวเราเหมือนกับเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของสรรพสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้น นี่คือสาเหตุที่หลายคนมองดูสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้าง แล้วเมื่อมามองเปรียบเทียบตัวเองแล้ว ดูเหมือนตัวเองจะต่ำต้อย แต่ก่อนอื่นขอให้เราอ่านต่อไป อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งถล่มตัว หรืออย่าพึ่งรู้สึกไม่ดีนะครับ ให้อ่านต่อไปก่อน ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า มนุษย์เป็นใคร เคยถามตัวเองไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเกิดมาในโลกนี้ทำไม มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา มนุษย์มีค่าอะไรบ้างที่พระเจ้าจะมาระลึก บางครั้งเนี่ย เมื่อเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้า เราอาจจะรู้สึกในฝ่ายเนื้อหนังของเราว่า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ สิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นก็ยิ่งใหญ่ มีคนยิ่งใหญ่อีกมากมายที่อยู่บนโลกใบนี้ ฉันเป็นเพียงใคร ที่พระเจ้าจะมาระลึกถึงฉัน ฉันเป็นใครที่พระเจ้าต้องมารักษาฉัน ฉันเป็นใครที่พระเจ้าต้องมาอวยพระพรให้กับฉัน ฉันเป็นใครที่พระเจ้าจะมาเลือกทำสิ่งดีๆในชีวิตของฉัน เราเคยมีความคิดแบบนี้ไหม คงไม่แปลกนะครับ ผู้เขียนสดุดีก็เคยมีความคิดแบบเดียวกัน ต่อมาท่านกล่าวว่าและบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขา หลายคนมีความคิดพระเจ้าจะมาเยี่ยมเยือนเราทำไม พระองค์จะมาช่วยเราให้พ้นจากปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ทำไม พระองค์จะรักษาเราให้พ้นจากความเจ็บป่วยทำไม พระองค์จะอวยพรให้หน้าที่การงานของเรามั่นคงยิ่งขึ้นทำไม คำตอบอยู่ในข้อต่อไปครับ ข้อ 5 เพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขา พระเจ้าทรงสร้างคุณให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียว ท่ามกลางสรรพสิ่งที่สร้างขึ้นมาคุณคือ รองจากพระเจ้าเท่านั้น น่าเสียดายนะครับ มนุษย์ไม่เข้าใจ สถานะที่แท้จริงของตนเอง มนุษย์ทั่วโลกมองตัวเองต่ำต้อย ไม่มีค่าอะไร นี่คือสาเหตุที่มนุษย์มากมายทั่วโลกกราบไหว้หิน ดิน ทราย และไม้ ทั้งๆที่พระเจ้าได้ทรงสร้างสิ่งเหล่านั้นให้อยู่ภายใต้การครอบครองของมนุษย์ หลายคนนะครับอ่านพระคัมภีร์แต่ไม่สามารถตีความพระคัมภีร์ได้อย่างถูกต้อง อย่าลืมนะครับพระคัมภีร์ เป็นพระวจนะของพระเจ้า แต่ไม่ใช่ทุกถ้อยคำที่อยู่ในนั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่พูด ขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์ทั้งเล่มนี้ ทุกตัวอักษรคือพระวจนะของพระเจ้า แต่มิใช่ทุกถ้อยคำที่กล่าวอยู่ในพระคัมภีร์เป็นคำที่พระเจ้าตรัส เราจะเห็นนะครับผู้หญิงตกโลหิต ก็มีบทพูดอยู่ในพระคัมภีร์ แต่พระเจ้าไม่ได้ตรัสผ่านเธอ เราเห็นคนอีกมากมายที่มีบทพูด เราเห็นซาอูล มีบทพูดด้วยนะว่าจะสังหารดาวิด แต่พระเจ้าไม่ได้ตรัสผ่านซาอูล พระคัมภีร์ยังบันทึกถ้อยคำของคนอีกมากมายที่ไม่รู้จักพระเจ้า ตั้งแต่แรกไปจนถึงสุดท้าย ดังนั้นคุณจะดึงเอาคำพูดของใครบางคนไปมาสร้างเป็นหลักศาสนศาสตร์ไม่ได้ แต่น่าเสียดายนะครับที่หลายคนสร้างศาสนศาสตร์ของตนขึ้นจากคำพูดของคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า ผมอยากให้เราเปิดมาดูในโยบด้วยกันนะ โยบบทที่5บทที่25 โยบบทที่25 ไม่ต้องหาในพันธสัญญาใหม่นะครับ หาไม่เจอ และไม่มีอยู่ในสูจิบัติด้วย ดังนั้นคุณต้องจดเอาไว้ด้วยนะ โยบบทที่ 25 ถ้าคุณดูในข้อที่ 1 คุณจะเห็นว่าบิลดัดซึ่งเป็นเพื่อนของโยบได้กล่าวถ้อยคำดังต่อไปนี้ ผมอยากจะรวบรัดข้ามไปที่ข้อที่ 5 เลย ปูเรื่องเล็กน้อยนะครับ โยบมีชีวิตอยู่หลายพันปีแล้ว ในสมัยของโยบยังไม่มีพระคัมภีร์ โยบไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ใครเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง สำหรับโยบแล้ว ท่านยึดมั่นว่าตัวท่านเป็นคนชอบธรรม การที่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะท่านทำผิด และท่านก็ยืนกรานว่าที่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ลงมือทำกับท่าน การที่ท่านต้องสูญเสียทรัพย์ทั้งหมดไป สูญเสียคนในครอบครัวไป สูญเสียสุขภาพร่างกาย ท่านกล่าวว่าเพราะพระเจ้าประทานให้พระองค์ก็เอาคืนไป เสียดายนะครับ ในสมัยของท่านยังไม่มีพระคัมภีร์โยบบทที่ 1 ที่ 2 ให้ท่านได้อ่าน ท่านจึงไม่รู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือซาตานนั่นเอง ซาตานได้เข้ามาหาพระเจ้า จากนั้นก็ได้กล่าวหาโยบ จากนั้นพระเจ้าได้ตรัสความจริงก็คือว่ามนุษย์ในโลกนี้ก็อยู่ใต้อำนาจของเจ้าทั้งนั้นแหละ ถ้าเจ้าจะแตะต้องเขาก็อย่าเอาให้ถึงกับชีวิต พี่น้องครับ เมื่อเรายังไม่ได้รับการไถ่ชีวิตของพวกเราก็อยู่ใต้อำนาจของมาร มันมีสิทธิ์ที่จะทำสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ได้ แต่ขอบคุณพระเจ้าเราได้รับการไถ่แล้วมันไม่สามารถแตะต้องเราได้ และหากมันแตะต้องสุขภาพหรือการเงิน หรือใครก็ตามในครอบครัวของเรา เราสามารถใช้พระนามของพระเยซูสั่งให้มันไปได้ เอเมน โยบไม่รู้จักพระนามของพระเยซูคริสต์ โยบไม่มีพระคัมภีร์ที่จะอ่าน เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับท่าน แท้ที่จริงแล้วเป็นผลงานของซาตาน ดังนั้นท่านจึงถือว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำกับท่าน ถ้าคุณอ่านพันธสัญญาเดิมหลายคนนะครับ จะเข้าใจว่าพระเจ้าทำให้สิ่งร้ายๆเกิดขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้อ่านในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูตรัสว่าใครเห็นเราก็เห็นพระบิดา หรือพูดง่ายๆว่าพระเยซูมาเปิดเผยว่าพระบิดาเป็นอย่างไร เราสามารถเห็นได้ตลอดพันธกิจของพระเยซูว่าพระองค์ไม่เคยทำให้ใครป่วย พระองค์ไม่เคยเผาบ้านใคร พระองค์ไม่เคยส่งพายุเข้ามาเล่นงานคนที่ขัดขวางพระองค์ เราจะเห็นว่าเมื่อคนเข้ามาโจมตีพระองค์ พระองค์ไม่ตอบโต้พวกเขา พระองค์ไม่กล่าวคำหยาบคายใส่พวกเขา พระองค์มอบเรื่องไว้ให้กับพระเจ้า และนี่แหละคือรูปแบบชีวิตที่เราจะต้องดำเนินตาม แต่ถ้าเกิดพวกเขาได้อ่านว่าพระเยซูเสด็จมาแล้วเป็นอย่างไร พวกเขาจะได้รู้น้ำพระทัยที่แท้จริงของพระเจ้า เอเมน ดังนั้นพวกเรามีพระคัมภีร์อ่านพวกเรา